อย่าลืมกดติดตามจาน่าและไจโรที่ปุ่ม Subscribe สีแดงตรงนี้ และรับการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่โดยการกดที่ปุ่มกระดิ่งตรงนี้เลยค่ะ
เพื่อนๆมาทำอะไรกันอ่ะเอ้ยงงนะนะ คือจะรู้ไม่แน่ใจว่ามันจะผสมพันธุ์กันหรือเปล่าหรือมันจะกัดกัน เนี่ย แต่แยกดูน่าจะไม่ทันแล้วอ่ะ ถ้าเกิดเกิดอะไรขึ้นจะขอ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 อภัยไว้ด้วยนะครับ คือจะรู้ไม่แน่ใจว่ามันทำอะไรอ่ะ มันดูมันจะกัดกันหรือเปล่าวะ
ไม่
อ้าวไม่ใช่มันจะผสมพันธุ์กันแล้ว
เฮ้ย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 ผสมพันธุ์กัน
คือมันจะผสมพันธุ์กันเอา เอาผสมพันธุ์กันแล้วผสมพันธุ์กันแล้ว สวัสดีครับวันนี้นะครับ เราก็จะมาเพาะพันธุ์ด้วงกันนะครับ ก็ไม่เชิงเพาะพันธุ์เนาะ เตรียมกล่องไงแค่เตรียมกล่อง เตรียมกล่องกัน นี่ก็อุปกรณ์นะครับก็จะมีหนึ่งนะครับ กล่องเลี้ยงด้วงนะครับ เป็นกล่องปกติเลยนี่ นี่ครับ นี่เป็นกล่องปกติ อันนี้เราก็เพิ่งล้างน้ำมา แล้วก็แมทนะครับ แต่ว่าแมทตอนนี้เรายังไม่มีนะครับ ส่วนแมทเดี๋ยวเราจะเอามาให้ดูวันหลังนะครับ แล้วก็มีอันนี้นะครับ เป็นไม้ผุนะครับ นี่มันจะมีพวกราขึ้นนะครับ แล้วก็มีเห็ดขึ้นด้วย นี่ อันนี้คือตัดไว้นานแล้วนะครับนี่ตั้งแต่ก่อนเลี้ยงด้วงเลย แล้วก็พอดีเลยเอามาใช้ไง
อันนี้ตือต้นอะไรลูก
ต้นแคนา โอ้โห มีเห็ดด้วย ก็ปกตินะครับเขาจะใช้เป็นพวกไม้เนื้ออ่อนนะครับ อย่างเช่นไม้กอนะคะ แต่ว่ายังไม่มีนะครับ ก็ใช้ของใกล้ตัวเนาะ ก็เป็นไม้แคนาที่ตัดไปเนี่ย มีรอยมีดด้วย ก่อนที่เราจะเอาไม้ไปใช้นะครับ เราจะต้องกำจัดพวกแมลงที่อยู่ในในเนื้อไม้นะครับ โดยการเอาไปแช่น้ำนะครับ สักสองสามชั่วโมงนะครับ แต่ว่าอันนี้นะครับ มันเป็นไม้ผุนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะ เนี่ย มันจะลอยน้ำไง เป็นไม้ผุ เพราะฉะนั้นเจโรก็เลยมีวิธีนะครับทำให้มัน ถูกกดอยู่ในน้ำได้ นี่นะครับเราจะใส่ลงไปในน้ำนะครับ เดี๋ยวดูนะครับว่ามันจะลอยหรือมันจะจม นี่ไง มันลอยนะครับ นี่ มันลอย นี่นะครับ วิธีการก็คือนะคะ นี่เจโรมีถุงนะครับ ใส่หินไว้ นี่ซึ่งมันมีเนี่ยมันมีรูเต็มเลยคือจะจะโรเจาะรูไว้ไง แล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่จะใส่ไม้เข้าไปนะครับ แล้วก็พันถุงนะครับ ให้มันให้มันอย่างนี้ครับน้ำน้ำจะได้ไม่เข้านะครับ แล้วก็จะโยนลง ถังน้ำไปเลย นี่ ครับ นี่นะครับเสร็จแล้วใส่ลงไปเลยอือ นี่นะครับเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะแช่น้ำไว้ประมาณสองชั่วโมงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะนี่ เสร็จแล้ว อ่ะพอพอไจโร แช่น้ำไว้ประมาณสองชั่วโมงแล้วครับไจโรก็จะออกมานะครับ แล้วก็ตากแดดสักประมาณสักพักนะครับ เอาให้น้ำแห้ง แล้วก็จะมาจัดตู้กันนะครับ วิธีการจัดตู้นะครับ ก็คือเอาตู้มานะครับ นี่ แล้วก็ใส่แมทประมาณครึ่งหนึ่งครับ ประมาณครึ่งของตู้ เสร็จแล้วก็เอาขอนไม้เนี่ยฝังลงไปในแมทนะครับ ประมาณครึ่งหนึ่งของขอนไม้ แล้วอีกครึ่งหนึ่งก็โผล่พ้นแมทขึ้นมา อืม แล้วก็ปล่อยด้วงลงไป ก็ถ้าเกิดจะเรามีเวลาว่างๆนะครับ ก็อาจจะมาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูกันนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า เอ้ยเดี๋ยวสิ อย่าลืมกดติดตามและแชร์ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย